สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเนื้อหาที่ น่าสนใจมากๆนะคะ เป็นข้อความที่คัดย่อมาจากบันทึกเหตุการณ์แล้วก็คำสอนในช่วงสุดท้ายของพระพุทธเจ้า หรือที่เรารู้จักกันในชื่อพุทธโอวาทก่อนปรินิพพานค่ะ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญจริงๆ
ใช่ครับ เนื้อหานี้ครอบคลุมตั้งแต่เหตุการณ์ที่ทรงตัดสินพระทัยจะปลงอายุสังขาร หรือที่เราเรียกว่าทรงปลงอายุสังขารนะครับ ไปจนถึงปัจฉิมโอวาทคือคำสอนครั้งสุดท้ายเลย ซึ่งก็ให้มุมมองที่ลึกซึ้งมากๆต่อหลักธรรม แล้วก็ธรรมชาติของชีวิตครับ
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ ลองมากลั่นเอาแก่นความคิดสำคัญสำคัญ หรือประเด็นที่น่าจะให้ข้อคิดกับพวกเราได้มากที่สุด จากเนื้อหาส่วนนี้นะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ จุดเปลี่ยนสำคัญแรกเลยก็คือการตัดสินพระทัยปลงอายุสังขารนี่เอง
ครับ เรื่องนี้น่าสนใจนะครับ คือมีบันทึกว่าก่อนหน้านั้น พระองค์ทรงแสดงสิ่งที่เรียกว่า นิมิตโอภาสนะครับ
นิมิตโอภาส
ครับ เป็นเหมือนสัญญาณที่บอกเป็นในๆถึง 16 ครั้งแก่พระอานนท์ว่า ผู้มีอิทธิบาทสี่ที่เจริญเต็มที่แล้วเนี่ย สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ถึง1 กัปเลย
หนึ่งกัปเลยเหรอคะ โอ้โห
ครับ แต่ว่าพระอานนท์ซึ่งตอนนั้นอาจจะ ยังเศร้าโศก หรืออาจจะด้วยเหตุปัจจัยอื่น ก็ไม่ได้ทูลอาราธนาให้ทรงดำรงพระชนชีพต่อ พระองค์ก็เลยทรงกำหนดแน่วแน่ ว่าจะปรินิพพานในอีก3 เดือนข้างหน้า
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็สะท้อนทั้งความไม่เที่ยงของสังขาร และก็ความเด็ดเดี่ยวเมื่อถึงเวลาอันควรนะครับ
ประเด็นเรื่องอิทธิบาทสี่ที่ว่าอาจจะยืดอายุได้กับการที่พระอานนท์ไม่ได้ทูลขอนี่มัน มีนัยยะอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
เป็นจุดที่ตีความได้หลายแง่มุมนะครับ บ้างก็มองว่าเป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญของการมีสติรู้ทันสถานการณ์ หรืออาจจะชี้ให้เห็นว่า แม้จะมีหนทางที่เป็นไปได้ แต่ว่าทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน
ค่ะ
และพระพุทธองค์เองก็ทรงยอมรับกฎธรรมชาตินี้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็โยงกลับไปที่แก่นหลักที่พระองค์ทรงเน้นย้ำอยู่เสมอนะครับ ก็คืออนิจจัง ความไม่เที่ยง
ใช่เลยค่ะ ที่ทรงเปรียบร่างกายเหมือนเกวียนเก่าๆที่ต้องคอยซ่อมแซมอยู่เสมอ ภาพนี้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ มันทำให้เห็นภาพเลยว่าความเสื่อมสลายเป็นเรื่องธรรมดา
ใช่ครับ แล้วการเข้าใจเรื่องนี้ไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้ายนะ แต่มันคือการยอมรับความจริง เพื่อที่เราจะได้ไม่ประมาท มีสติในการใช้ชีวิต เพราะทุกสิ่งมีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา
อืม
การพลัดพรากนี่หลีกเลี่ยงไม่ได้ พอเข้าใจแบบนี้แล้วก็จะนำไปสู่คำถามว่าแล้วเราจะรับมือกับความจริงนี้ยังไง
นั่นสินะคะ แล้วทางออกที่ทรงชี้แนะคืออะไรคะ ในเอกสารที่เรามีพูดถึงศีลสมาธิปัญญาไว้อย่างชัดเจนเลย
นี่คือหัวใจเลยครับศีลก็คือการรักษากายวาจาให้เรียบร้อย เปรียบเหมือนพื้นดินที่มั่นคง ทำให้ใจเราสงบจากความเดือดร้อนพื้นฐานก่อน
ค่ะ เป็นพื้นฐานสำคัญ
ครับแล้วก็สมาธิคือความตั้งมั่นของจิต เหมือนเรามีเกราะป้องกันใจไม่ให้หวั่นไหวไปตามโลกธรรมแปดสุขทุกข์ลาภเสื่อมลาภยศเสื่อมยศสรรเสริญนินทาอะไรพวกนี้
ค่ะ พอจิตตั้งมั่นแล้ว
วางหรืออาวุธที่จะใช้ตัดกิเลสความไม่รู้ต่างๆนำไปสู่ความหลุดพ้นหรือวิมุตตินั่นเองครับ
และอีกหลักการสำคัญที่ทรงย้ำมากๆก็คือมรรคมีองค์8ใช่ไหมคะหนทางปฏิบัติ8ประการ
ประเด็นนี้สำคัญมากครับทรงยืนยันเลยว่าศาสนาใดไม่มีมรรคมีองค์8เนี่ยการจะพบผู้ที่บรรลุธรรมถึงที่สุดหรือสมณะผู้สงบอย่างแท้จริงก็เป็นไปไม่ได้ในศาสนานั้น
อ๋อ ชัดเจนเลยนะคะ
ครับ และที่สำคัญคือทรงเน้นว่าตถาคตเป็นเพียงผู้ชี้ทางเท่านั้นส่วนการลงมือปฏิบัติเพื่อให้เกิดผลน่ะเป็นหน้าที่ของผู้ฟังเองเลยต้องพึ่งตนเองหรืออัตหิอัตโนนาโถแล้วก็พึ่งธรรมะ
ค่ะ พึ่งตน พึ่งธรรม นอกเหนือจากหลักคำสอนแล้วช่วงสุดท้ายก็ยังมีเหตุการณ์ที่น่าจดจำที่สะท้อนหลักธรรมเหล่านี้ในทางปฏิบัติ อย่างเรื่องการรับบิณฑบาตมื้อสุดท้ายนี่ก็น่าสนใจมากค่ะ
ครับเหตุการณ์กับนายจุนทะผู้ถวายสุกรมัทวะซึ่งก็มีการตีความกันไปนะครับว่าเป็นเนื้อสุกอ่อนหรืออาจจะเป็นเห็ดชนิดหนึ่ง
อืม
และว่าอาหารมื้อนั้นจะทำให้พระอาการประชวรหนักขึ้นแต่พระองค์ทรงแสดงพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งเลยครับคือรับสั่งให้ถวายเฉพาะพระองค์เท่านั้นแล้วให้นำส่วนที่เหลือไปฝังเสียเพื่อป้องกันโทษแก่ภิกษุรูปอื่น
โอ้
และที่สำคัญมากๆคือทรงปกป้องนายสุนทะไม่ให้ถูกตำหนิหรือรู้สึกผิดภายหลังโดยตรัสว่าบิณฑบาตครั้งนี้มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่เทียบเท่ากับครั้งที่นางสุชาดาถวายก่อนตรัสรู้เลยทีเดียว
โห สุดยอดเลยนะคะ สะท้อนการมองที่เจตนาแล้วก็ความเมตตาจริงๆ
ใช่ครับใช่เลยและแม้ในวาระสุดท้ายจริงๆก็ยังทรงมีเมตตาโปรดสุภัททปริพาชกซึ่งเป็นนักบวชนอกศาสนาที่มาขอเข้าเฝ้า
อ๋อ ใช่ค่ะ มีเรื่องนี้ด้วย
เป็นอีกเรื่องที่น่าประทับใจครับทรงตอบคำถามของสุภัททะเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องสมณะในศาสนาอื่นแล้วก็ทรงยืนยันอีกครั้งว่าตราบใดที่ยังมีผู้ปฏิบัติตามมรรคมีองค์8โลกก็จะไม่ว่างจากพระอรหันต์
ค่ะ
ก็ทำให้สุภัททะเกิดศรัทธาขอบบวช แล้วก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์องค์สุดท้ายก่อนที่พระองค์จะปรินิพพาน แสดงให้เห็นว่าประตูสู่ธรรมนั้นเปิดอยู่เสมอจริงๆสำหรับผู้ที่แสวงหาแม้ในลมหายใจสุดท้าย
คำสอนอื่นๆที่ถูกเน้นย้ำก็มีเรื่องการมองโลกตามความเป็นจริงให้เห็นความเป็นของว่างเปล่ามีสติรู้ตัวแล้วก็ถอนความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนนี่สำคัญมากนะคะ
ถูกต้องครับรวมทั้งการละความอยากหรือตัณหาซึ่งเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวง ทรงชี้ว่าความสุขที่แท้จริงมันมาจากความสงบภายใน ไม่ใช่การวิ่งไล่ตามรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสหรือลาภยศสรรเสริญต่าง
ซึ่งล้วนเป็นภาระ
ๆใช่ครับนำมาซึ่งความเร่าร้อนใจ การพึ่งตนเองและพึ่งธรรมะจึงเป็นหลักสำคัญที่สุดจริงๆ
ถ้าจะสรุปแก่นสำคัญจากเนื้อหาทั้งหมดนี้ คงหนีไม่พ้นเรื่องความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของทุกสิ่งนะคะอนิจจังการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา
แน่นอนครับและพร้อมกันนั้นก็ทรงชี้ทางออกจากวงจรแห่งทุกข์นี้ด้วยการปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญา ผ่านหนทางก็คือมรรคมีองค์8และหัวใจสำคัญก็คือการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวตนทรัพย์สินหรือแม้แต่ความสัมพันธ์ต่างๆ
ค่ะมีเหตุการณ์ประกอบที่ช่วยให้เห็นภาพชัดเจนเลยทั้งการเปรียบร่างกายเหมือนเกวียนชำรุดการที่ไม่สามารถยืดอายุสังขารได้หรือแม้แต่การแสดงความเมตตาในเหตุการณ์รับบิณฑบาตครั้งสุดท้ายแล้วก็การรับสาวกองค์สุดท้ายด้วย
ครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็น่าจะนำไปสู่คำถามให้เรากลับมาขบคิดต่อนะครับว่าในยุคปัจจุบันของเราที่มันเต็มไปด้วยสิ่งเร้าความเปลี่ยนแปลงรวดเร็วความกดดันต่างๆเราจะนำหลักการเรื่องการยอมรับความไม่เที่ยงและก็การฝึกปล่อยวางนี้มาปรับใช้อย่างไรในชีวิตประจำวันเพื่อให้พบความสงบสุขที่แท้จริงอย่างที่ทรงชี้แนะไว้ได้บ้าง
ใช่ค่ะ
จะทำยังไงที่เราจะไม่ต้องแบกความทุกข์วิ่งไปบนเส้นทางชีวิตแล้วก็บ่นว่ามันหนักเหลือเกินนะครับ